สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องสาวบานาสู่คู่สู่คุณ พบพอกันในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาหกเจ็ดจ้า พามาเบิ่งตรงไห้ตรงนาอากาศเช้าเช้าพี่น้องสดชื่นคักจ้ะ เขากำลังออกห่วงเด้อพี่น้องจ้านี่ กำลังออก เขาจังไหนมางามโพดงามโพดแต่พี่น้องปีนี้งามงาม จ้ะ ลมหนาวมาแล้วเด้อค่ะลมหนาวพัดมาวีวีจ้ะ เขางามคักจ้ะย่านถ้าเขาลมละเพราะว่าลมพัดแล้วเห็นบ่ค่ะลมเริ่มพัด อากาศทางใดเป็นจังไหนเนี่ยเนาะค่ะดูแลสุขภาพร่างกายเด้อพี่น้องค่ะ พาคนไข้มาอยู่ทงไห้ทงนาพี่น้องเอาบรรยากาศธรรมชาติบำบัดเนาะค่ะ กับเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี ผู้อยู่ทางไกลเนาะค่ะมาเบิ่งบรรยากาศทงไห้ทงนาค่ะ กะเบิ่งเอาค่ะเอาวิวอยู่บ้านเฮาพี่น้องกำลังงาม ช่วงเช้าเช้าอากาศกับหมอกลงเริ่มเย็นจ้ะ คิดว่าสิเข้าหน้าหนาวแล้วล่ะพี่น้อง เนาะค่ะลมลมหนาวพัดมาวีวีแล้วจ้ะ ค่ะเอาพี่น้องพอๆกันกะมีตัวเลขมาเว้ามาฝากคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยจ้ะ คลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อค่ะเป็นแนวทางตัวเลขของลุงส่งค่ะลุงส่งเลขวิ่งเงินแสน เพิ่นโค้งสุดท้ายมาให้สาบานานำว่าเวเว เวเวสู่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี ฟัง งวดก้อนพุ่นโค้งสุดท้ายเพิ่นให้มาสาวบานาบ่ได้ลงให้เบิ่งค่ะงวดนี้บ่พลาดเด้อค่ะหยิบยกมาเว้ามาฝากมาตอน เป็นตัวเลขลุงส่งโค้งสุดท้ายเนาะค่ะฟังให้จบฟังให้เข้าใจจ้ะก่อนสินำไปลงทุนเนาะค่ะ ก็ย้ำเหมือนเดิมค่ะทุกคลิปทุกวิดีโอเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะสาบานะแบ่งปันมาเป็นสูตรหวยคำนวณเนาะจ้ะมีเขามีหลุด ค่ะกะฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆเนาะค่ะเปิดค่าการมองเห็นน้ำเนเด้อพี่น้องถึกปิดกันนักจ้ะ เอาพี่น้องคะบ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะไปเบิ่งตัวเลขโค้งสุดท้ายจากลุงทรง ว่าเพิ่นส่งตัวใดมาให้ เนาะค่ะ ไปเบิ่งไปฟังในงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพร้อมๆกันจ้า จ้ะเป็นตัวเลขลุงทรงที่เพิ่นส่งมาเมื่อวานนี่พี่น้อง นี่เพิ่นส่งมาให้สาวบานาเมื่อวานนี่ อันนี้เป็นสถิติงวดเก่าเด้อค่ะนี่งวดคืองวดเอามาย้อนให้เบิ่งพร้อมงวดเก่า นี่จ้ะ งวดวันที่หนึ่งตุลากับเขาหาเก่าตรงๆของเพิ่นเลยเด้จ้ะ ห้าเก้าตรงๆเลยค่ะ เอาเดี๋ยวสิเบิ่งอ่างวดวันที่สิบหกตุลาเนาะนี่เพิ่นส่งมาเมื่อวานนี่ ในงวดวันที่สิบหกตุลาคมหกเจ็ดเนาะค่ะโค้งสุดท้ายทั้งลุงทรงสรุปโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทย เพิ่นให้เนาะค่ะสามตัวนี่มีสี่ห้าแปด แปดห้าสี่แล้วห้าสี่แปด มันเป็นเม็ดเดียวได้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นกลับไปกลับมาในนี่ละจ้ะ เด่นบนลางวิ่งไปที่แปดกับเก้าเด้อพี่น้อง ยังคงเป็นเลขแปดกับเลขเก้าจ้า เน้นบนสี่แปดห้าแปดห้าสี่ สี่แปดห้าแปดห้าสี่เน้นล่างเนาะค่ะเก้าสองแปดสองเก้าแปด พี่น้องกันล่างกันบนไว้น้ำเด้อค่ะแค่เพิ่นเน้นบนเน้นล่างให้ซื่อๆเด้อจ้ะ กะพิจารณาเบิ่งค่ะ เดี๋ยวสิไปเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนเนาะพี่น้องสิได้เปรียบเทียบสถิติงวดเก่าน้ำจ้าแล้วก็ สิเอาอันแต่แต้วต่องวดมาให้เบิ่งพร้อมจ้าเด้อสาบานาเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนจ้าโค้งสุดท้ายของลุงส่งเนาะค่ะ เพิ่นให้วิ่งเด่นแปดกับเก้าบนล่างเด้อพี่น้อง สามตัวเม็ดเดียวแต่เพิ่นสลับให้คือสี่ห้าแปด แปดห้าสี่และห้าสี่แปดจ้ะ เน้นบนเนาะค่ะเน้นบนกันล่างเด้อสี่แปดห้าแปดแล้วก็ห้าสี่เน้นล่างเนาะค่ะเน้นล่างกันบนคือเก้าสอง แปดสองแล้วก็เก้าแปดจ้า พี่น้องเลขเพิ่นแม่นเด้อค่ะโค้งสุดท้ายสำหรับอันนี้ที่สาบนาได้ลงแต่ตองวดจ้ะ อันนี้คลิปตั้งแต่ตองวดเนาะจ้ะกะพิจารณาเบิ่งพี่น้องแต่ว่าหกกับเก้าต่อตองวดเพิ่นให้มาหกกับเก้าแต่ว่าถ้าโค้งสุดท้ายเพิ่นให้แปดกับเก้าเด้อจ้ะ กะพิจารณาเบิ่งค่ะงวดเก่าเพิ่นก็เดินดีเด้อค่ะแตกบนล่างถึงห้าหกแล้วก็ห้าเก้าเอ้าจ้ะคลิปนี้นะคะเป็นตัวเลขโค้งสุดท้ายของลุงส่งมักจัดขัดผ่านทุกคลิปทุกวิดีโอกะยังย้ำคือเก่าว่าเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องใส่บินดุลพินิจคิดหลายๆก่อนสินำไปลงทุนจ้ะ กะเป็นแนวทางสูตรหวยคำนวณมีเขามีหลุดจ้ะลุงทรงเพิ่นก็เฮ็ดเต็มที่จ้ะพี่น้องเพิ่นก็อยากนำมาเป็นโค้งสุดท้ายถ้าผู้ใดทุนน้อยนี่ค่ะตามเลยค่ะโค้งสุดท้ายเพิ่นนี่ล่ะ โค้งสุดท้ายเพิ่นนี่ ตามได้เลยค่ะ เด้อค่ะกะพิจารณาค่ะทรงสุดท้ายเพิ่นมักจะแม่นเนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องค่ะ ตามนี้เลยจ้าโค้งสุดท้ายสามนามาเปรียบเทียบโค้งสุดท้ายงวดเก่าก็งวดใหม่ให้ตัดสินใจเบิ่งเนาะค่ะสามตัวเพิ่นไปแตกสามตัวท้ายฉลากกินแบ่งเด้อค่ะศูนย์เจ็ดเก้าสำหรับโค้งสุดท้ายที่เพิ่นวงกลมให้นี่ แต่ว่าสาบานาก็คัดลอกนะคะฟังให้ดีฟังให้จบเนาะค่ะตัวเลขโค้งสุดท้ายทางลุงทรง ค่ะเน้นเพิ่นเน้นให้สามหางบนสามหางล่างเน้นๆอย่าลืมน้ำเด้อค่ะไปกลับน้ำจ้ะบ่กลับตับแตกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ กะขอบคุญขอบคุณเนาะค่ะลุงทรงเนาะค่ะที่นำตัวเลขมาฝากมาตอนโค้งสุดท้าย เอฟ ซี แฟนช่องขอบคุญขอบคุณทุก เอฟ ซี ที่ให้การสนับสนุนและอยู่เคียงข้างสาบานนาเนาะค่ะยังอยู่น้ำกันตลอดมาเข้าที่ปีที่ห้าแล้วค่ะสาม สี่ปีหรือห้าปีนี่แหละจะจำบ่ได้แล้วค่ะที่สาวบ้านนาได้เฮ็ด เกี่ยวกับ YouTube เนาะค่ะทางตัวเลข เนาะค่ะ เอาค่ะมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นจ้า เอาพี่น้องคลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไปในงวดวันที่สิบหก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาวบ้านนาขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ขู่สู่คุณเฮงปังดังรวยสู่ขู่สู่คุณ เงินไหลกองทองไหลเข้าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้พอกันคลิปหน้า อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเปิดค่าการมองเห็นน้ำจ้าไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า
ยะถาวะลิวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิชิตังปะชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชชันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามะนิโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ